มีเงิน 10 บาทก็สามารถออกรถได้นะคะ ลูกค้าคนไหนสนใจนะคะ สามารถออกรถได้จ่ายเงินเพียงแค่ 10 บาทเท่านั้นค่ะสำหรับลูกค้าที่กำลังดูคลิปนี้นะคะ อย่าพลาดส่วนลดนี้ไปเลยค่ะ ลูกค้ามาจากคลิปนี้รับส่วนลดไปเลยค่ะ 61,000 บาทค่ะ สำหรับ Altis คันนี้นะคะ น้องเป็นรถปี 2017 ค่ะ เครื่อง 1.6 เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ใครมีดีไซน์หล่อๆ เท่ๆ สไตล์ผู้บริหารนะคะ ขับรถหรูๆ คันนี้เลยค่ะ จัดโปรโมชั่นนะคะ จากราคาเดิมอยู่ที่ราคา 490,000 บาทค่ะ ลูกค้ามาจากคลิปนี้นะคะ รับส่วนลดไปเลย 61,000 บาท เหลือเพียงแค่ 429,000 บาทเท่านั้นค่ะสำหรับดีไซน์คันนี้นะคะ รถคันสีดำหล่อเท่มากๆเลยค่ะ กระจังหน้านะคะจะเป็นโครเมียม แล้วก็ไฟจะเป็นฮาโลเจนนะคะ ในส่วนของเบาะภายในค่ะ จะเป็นเบาะหนังค่ะลูกค้าเป็นสีเบจนะคะ บอกเลยว่าสวยมากๆเลยค่ะ สำหรับรถหล่อๆเท่ๆคันนี้นะคะ ได้แม็กเดิมจากบริษัทไปเลยค่ะ ขอบยาง 16 นะคะ พร้อมยางใหม่ไปเลยทั้ง 4 เส้นจ้า และเสริมความปลอดภัยมาให้นี่เลยค่ะ ไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างให้ด้วยจ้า อย่าลืมนะคะ ลูกค้าที่มาจากคลิปนี้อย่าลืมแคปหน้าจอนะคะ ลูกค้ารับส่วนลดไปเลยค่ะ 61,000 บาทค่ะ เหลือเพียงแค่ 429,000 บาทนะคะสำหรับลูกค้าคนไหนสนใจนะ ไม่ว่าลูกค้าจะทำอาชีพไหนนะคะ เพียงแค่ลูกค้ามีเอกสารยืนยันรายได้ชัดเจน และที่สำคัญค่ะลูกค้าไม่ติดเครดิตบูโรนะคะ ก็สามารถออกรถกับทางเต็นท์นอบได้นะสำหรับลูกค้าออนไลน์นะคะ มีโปรโมชั่นจอง 1,000 บาท รับส่วนลดไปเลยค่ะ 10,000 บาท ลูกค้าคนไหนที่ไม่สามารถมาดูรถได้นะคะ หรือไม่สะดวกมาดูรถนะคะ ทางเรามีบริการส่งเจ้าหน้าที่ไปเซ็นเอกสารให้ถึงบ้านค่ะ แล้วก็มีบริการส่งรถฟรีให้ถึงบ้านด้วยค่ะ ลูกค้าคนไหนที่ไม่สะดวกมาดูรถนะคะ มั่นใจในคุณภาพตัวรถของเราได้เลยค่ะ เพราะว่าทางเต็นท์นอบของเรานะคะ มีใบรับรองคุณภาพตัวรถจากสมาคมรถมือสองแห่งประเทศไทยด้วยค่ะ รับประกันคุณภาพถึง 274 จุดด้วยกันค่ะ นอบที่มาพร้อมคุณภาพซื้อรถซื้อความสบายใจต้องที่นอบเท่านั้นนะคะ ลูกค้าคนไหนสนใจรถคันนี้นะคะ ติดต่อมาได้ที่เบอร์โทร 0822150253 เซลล์ณที่นอบออโต้คาร์ค่ะ